มาเล่นท้องล่างด้วยท่าเริ่มต้นกันดีกว่าครับ เริ่มด้วยท่าแรกเลยครับ ยกมือขึ้นครับ จากนั้นยกเข่าขึ้นมาครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ สามสิบถึงห้าสิบ วินาทีครับ เวลาพักก็พักสัก สิบ วิพอนะครับ แล้วก็ทำ สามถึงสี่ เซตครับ ท่านี้ครับในการยกมือขึ้นเนี่ยจะต้องยืดตัวขึ้นด้วยนะครับ แล้วเวลายกเข่าเนี่ยต้องใช้แรงจากท้องด้านล่างครับ อันนี้คือท่าที่สองครับ ยกขึ้นแล้วแตะข้าง ยกขึ้นแล้วแตะที่เดิมนะครับ ทำตามคลิปวิดีโอได้เลยครับ ท่านี้ยังฝึกเรื่องของการ balance หรือการทรงตัวด้วยนะครับ ทำทั้งสองข้างครับ ด้านขวาและด้านซ้ายครับ สามสิบ วิหรือ ห้าสิบ วิต่อข้างนะครับ ท่าที่สามครับ นอนราบลงบนพื้นครับ ยกเข่าขึ้นมาให้ตั้งฉากเป็น table top นะครับ จากนั้นสลับขาแตะลงที่พื้นครับ ท่านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้สนใจท้องล่างเยอะๆนะครับ ใช้แรงจากท้องล่างครับเป็นสำคัญ ท่าต่อไปครับ ท่านี้เริ่มต้นตามคลิปวิดีโอนะครับ จากนั้นเวลายืดออกให้ยืดสลับข้างกันครับ เช่น ยืดขาขวาพร้อมกับยืดแขนซ้ายออกไปครับ ทำช่วงแรกอาจจะสับสนครับ ค่อยๆทำได้ครับ เกร็งท้องเยอะๆครับ ท่าต่อไปครับ ดันตัวขึ้นมาครับ ท่านี้ให้บีบท้องขึ้นมานะครับ เกร็งไว้ครับ จากนั้นเวลาเอาเข่าเข้ามาให้หายใจออก แล้วยืดขาออกไปให้หายใจเข้านะครับ สิ่งที่ต้องสนใจก็คือท้องล่างเนี่ยแหละครับ เวลาทำท่าเหล่านี้ครับ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับ แล้วก็พักไว้ หรือไม่งั้นก็จับเวลาครับ สามสิบถึงห้าสิบ วินาทีครับ ต่อไปครับ เริ่มเหมือนเดิมครับ คราวนี้สลับขวาสลับซ้ายครับ เท่านี้ครับก็ได้หน้าท้องช่วงล่างที่สวยงาม เหมาะกับการแต่งตัวไปฮาโลวีนกันแล้วครับ